ข่าวพช.ชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา พช.ชุมพวงขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผนึกกำลังชุมชน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน จัดพิธีต้อนรับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขว้า วันที่ 25 ตุลาคม พศ 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาการเปรียญวัดบ้านเขว้า หมู่ที่ 7 ตำบลโนนยอ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา นายนิมิต ปัทมเจริญ นายอำเภอชุมพวง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ต้อนรับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขว้า หมู่ 7 ตำบลโนนยอ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนางสาวเพ็ญโฉม ศรีแสด พัฒนาการอำเภอชุมพวง พร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชน สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวง หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนให้การต้อนรับ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขว้า หมู่ 7 ตำบลโนนยอ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับการยกระดับจากหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินในปี พ.ศ. 2565 และได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินในวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2565 ในพิธีต้อนรับเงินขวัญถุงพระราชทานในครั้งนี้มีการจัดพิธีอย่างสมพระเกียรติ จากกลุ่มคณะกรรมการพัฒนาสตรี ทั้งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ นอกจากนี้ยังมีการสมทบทุนตามแนวทางทุนปัญญาและทุนศรัทธา โดยการแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน การถวายผ้าป่าจากคุ้มหมู่บ้านกลุ่มอาชีพพ่อค้าคหบดี เพื่อสมทบทุนเป็นทุนดำเนินการของกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นจำนวนเงิน 72,019 บาท และมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปและสินค้าชุมชน สร้างรายได้ในชุมชน ส่งเสริมอาชีพกลุ่มที่รับการสนับสนุน เงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการนี้พัฒนาการอำเภอชุมพวง ได้ให้แนวทางในการดำเนินงานการบริหารงานบริหารเงินตามแนวทาง 10 ขั้นตอนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ราษฎรทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น